ติ๊กโชว์ตรวจหาสารเสพติดหลังโดนพาดพิง แจ้งชัดทำไมพูดยกลูกให้ศรราม หลังจากที่เมื่อวาน 3 พฤษภาคม กุ้งพลอย หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ออกมาไลฟ์ผ่านไอจีส่วนตัวนานถึง 2 ชั่วโมง เปิดใจร่ำไห้ได้ระบายความรู้สึกอัดอั้นตันใจ เมื่อเห็นลูกสาวไม่ได้รับการเลี้ยงดู ไม่มีพัฒนาการหลังจากห่างอกแม่มานาน 10 เดือน พร้อมตั้งคำถามถึงพี่เลี้ยงและอดีตสามีเลี้ยงลูกอย่างไรทำไมถึงยังถอดกางเกงเองไม่ได้ ทั้งตัวเองยังถูกกีดกันหนักไม่ให้เจอลูกสาว นอกจากนี้ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ยังพูดถึงหนุ่มศรราม อดีตสามีทำตัวไม่เหมาะสม เลิกเหล้าให้ได้ก่อน และควรเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอ เชื่อว่าวันนี้พูดไปอาจไม่ได้เจอลูกอีกยาว แต่ไม่กลัวเจอในศาลก็ยอม พร้อมยืนยันว่าตอนนี้ตนเองพร้อมที่จะดูแลลูกแล้ว ในขณะที่วันนี้ 4 พฤษภาคม 2564 หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ได้เคลียร์ชัดตอบโต้สิ่งที่อดีตภรรยาออกมาแฉ ยืนยันไม่ได้ติดเหล้า ตอนนี้เป็นพ่อคนแล้ว อายุขนาดนี้แล้ว รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ก่อนจะแจ้งว่าอีกฝ่ายเป็นคนส่งข้อความมาบอกว่าไม่เอาลูกแล้ว ยกลูกให้ตนดูแล ล่าสุดช่วงเช้าวันเดียวกัน กุ้งพลอย หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาไลฟ์ขณะอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจเลือดและปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกาย มายืนยันหลังมีชาวเน็ตคอมเมนต์พาดพิงในเรื่องนี้ ทั้งนี้หลังจากเสร็จจากโรงพยาบาลแล้ว เจ้าตัวได้ไลฟ์ผ่าน IG ส่วนตัวอีกครั้ง หลังได้อ่านคำสัมภาษณ์ของอดีตสามีที่ระบุว่า ตนเป็นคนบอกเองว่าไม่เอาลูกแล้ว โดยสาวติ๊กเล่าที่มาของคำพูดดังกล่าวว่า วันอาทิตย์โทรหาว่าพี่จะเอาลูกมาให้เจอกี่โมง เขาบอกไม่รู้ด้วยน้ำเสียงที่นิ่งและเยือกเย็นมาก แล้วมันไม่ได้เป็นครั้งแรก เราก็เลยโมโหมากๆ ว่าเราเป็นแม่ คุณทำอย่างนี้กับเราเหมือนคุณไม่ได้เข้าใจหัวอกความเป็นแม่ ถ้าวันนี้ 10 เดือนแล้วมันเป็นครั้งแรก ครั้งเดียวจะไม่ว่าค่ะ แต่นี่ 10 เดือนการเจอลูกยังไม่ถึง 10 ครั้งเลย แล้วมันยากมากทุกครั้ง นึกจะเลื่อนวันไหนก็เลื่อน ไม่มีการทดแทนวันให้ ไม่มีการบอก เลยโมโหส่งไลน์ไปหาพี่อ้อยว่า ไม่เป็นไรพี่ ถ้าหนูเจอลูกยากขนาดนี้ ยากเย็นและทรมานขนาดนี้ พี่เอาลูกไปเลี้ยงเลย นี่มันเป็นแบบนี้ แล้วการที่ไปหาหมอ พี่อ้อย หนูดูว่าพี่อ้อยดูแลเหมือนเป็นแม่เลย หนูไม่สามารถพูดอะไรได้เลย ถ้าพี่อ้อยเลี้ยงลูกได้ดีกว่าหนู แล้วพี่หนุ่มรู้สึกว่าพี่อ้อยเลี้ยงลูกได้ดีกว่าหนู พี่เลี้ยงเลย มันคือความน้อยใจต่างหาก ความน้อยใจที่เก็บสะสมมาในหลาย ๆ ครั้ง